ครับยินดีต้อนรับสู่รั้วโรงเรียนตาจงพิทยาสรรค์นะครับอันนี้เป็นป้ายหน้าประตูทางเข้านะครับบรรยากาศนะครับ วันนี้ทางเรียนก็จะมีกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็ ตรงนี้เราได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธระดับประเทศนะครับ ก็เป็นป้ายนะครับโรงเรียนเราเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ วิถีพุทธนะครับให้ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับรักษาสิ่งดีงามนะครับลองเข้าไปดูในโรงเรียนครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าโรงเรียน ครับนี่เป็นประตูทางเข้านะครับขณะนี้ทาง นักเรียนกำลัง ทำความสะอาดนะครับกวาดถนนกวาดหญ้า วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ทหารพราน ชก.นะครับ26มาช่วยตัดหญ้าให้นะครับแล้วก็มีน้องๆนักเรียน นะครับได้ช่วยกันตัดหญ้านะครับเราลองเข้าไปติดตามใน โรงเรียนครับ ครับมา ก็จะเห็นป้ายนะครับป้ายแรกเลยครับขับรถดีมีวินัยปลอดภัย 100% ครับนี่ควรต้องสวมหมวกน็อกเข้ามา ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการก็นำลูกๆนักเรียนครับมาพัฒนาครับทำความสะอาดนะครับ อันนี้ลูกๆม.ต้นนะครับช่วยกัน กวาดร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ครับลองมาดู บรรยากาศภายในต่อนะครับ <coughs> มาพบกับป้ายที่2นะครับตาจงพิทยาสรรค์ยินดีต้อนรับ ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ นี่ ครับ อันนี้น้องๆม.1 ก็ขมักเขม้นในการกวาดครับ ทักทายแฟนเพจนะครับนักเรียนทักทายแฟนเพจหน่อยสวัสดีครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เรา กำลังถ่ายทำ YouTube ลงนะครับช่องพอเพียงสามารถติดตามได้นะครับ ครับอันนี้บรรยากาศนะครับ ป้ายอันดับถัดมานะครับนัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีครับ นี่ครับเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราครับ ก็มีคุณครูปทุมวดีนะครับควบคุมและก็ช่วยนักเรียนทำความสะอาด คุณครูธนิดาคัชมานะครับนำลูกๆนักเรียนมากวาดถนนทางเข้านะครับ นี่นะครับ ทักทายนะครับทักทายผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เรากำลังถ่ายทำ YouTube อยู่นะครับ
ครับผม
ครับต่อมาก็จะเป็นคำขวัญนะครับ ประพฤติดีมีปัญญาพาสังคมเป็นสุขนะครับ นี่ป้ายมา <coughs> ถัดมาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ วิถีพุทธเด่นร่มเย็นป่าไม้นะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับ ก็สอนให้ลูกนักเรียนนะครับ มีวิถีพุทธนะครับ ด้วยกิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา ครับถัดมาก็เป็น กองอำนวยการนะครับเวลาเรามีกิจกรรมด้านกีฬาเราก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้จัดกิจกรรมเวทีกลางในการแข่งขันกีฬาสีนะครับหรือว่ากีฬาท้องถิ่นนะครับ นี่ครับ พี่ๆทหารจากหน่วย ฉก.นะครับกรมทหารพราน 26 ครับมาช่วยพัฒนาโรงเรียนนะครับตัดหญ้า นักรบชุดดำครับผู้เสียสละสู่ประเทศนะครับ ไปมาชมป้ายอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราครับว่าจะมีคำว่าอย่างไรครับ มีจิตอาสามีสัมมาคารวะนะครับ เราก็จะสอนให้นักเรียนมีจิตอาสาแล้วก็ลูกๆมีสัมมาคารวะนะครับ ให้รู้จักการไหว้ที่สวยงามนะครับยิ้มง่ายไหว้งาม นะครับนี่ก็เป็นอีกทีมงานนะครับ ที่ทหารมาตัดหญ้าครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับทางโรงเรียน ต่อไปนะครับคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนมีระเบียบวินัยมีจิตอาสามีสัมมาคารวะครับ นี่ครับสวยงามฟังชัดมากครับ ครับป้ายถัดมานะครับ ค่านิยมของโรงเรียนนะครับ รักสิ่งแวดล้อมน้อมนำวิถีพุทธนะครับ ก็ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษา สิ่งแวดล้อมนะครับรักษาความสะอาดโรงเรียนโดยการพัฒนาเขตขยะ มีเขตพื้นที่นะครับรับผิดชอบ น้อมนำวิถีพุทธนะครับ <coughs> ครับมาดูป้ายสุดท้ายมากลุ่มนี้เป็นกลุ่มม.2/2 นะครับกำลัง เก็บใบไม้นะครับมาทักทายแฟนเพจนะครับเราถ่ายทอดช่อง YouTube พอเพียงนะครับ นี่นะครับสามารถติดตามได้นะครับ
สวัสดีคนดูทุกคนค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
ชื่อมิ้นน้องมิ้นนะครับนี่ม.2/2 จ้า ครับเรามาดูวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูเป็นครูมืออาชีพ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับอันนี้คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ครับติดตามชมบรรยากาศข้างในต่อครับ <coughs> วันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซุ้มกาละเวกนะครับ เราได้มีการปรับปรุงนะครับปรับปรุง ตัดต้นซุ้มกาละเวกออกแล้วก็ใส่สันไทยนะครับตรงนี้ก็ เปลี่ยนเดี๋ยวต้นกาละเวกก็จะขึ้นมาใหม่ครับ ตรงนี้ยังเป็นบริเวณ โรงรถคุณครูนะครับ จอดรถสำหรับคุณครูตรงนี้สวนหย่อมหน้าโรงอาหาร นะครับสวนหย่อมหน้าโรงอาหารนะครับ ก็สวยงามส่วนนี้เป็นนักเรียนม.2/1 ครับเดินก้มหน้าก้มตากดเกมครับ นะ ครับนี่ครับเราพาแฟนเพจเข้ามาชมสถานที่ ว่า ข้างในจะสวยงามยังไงนะครับ ลอง ชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบริเวณสวนหย่อมนะครับ มาดูภายในโรงอาหารนะครับโรงอาหาร ก็จะมีนักเรียนนั่งพักอยู่ครับนี่เป็นชั้นม.5 ทักทายแฟนเพจนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ถ่ายทำวิดีโอเพื่อลง YouTube นะครับ นะครับติดตามได้นะครับในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ในสถานการณ์โควิดเราก็จะมีแผงกั้น นะครับแผงกั้น ระยะห่างนะครับ อันนี้แม่ค้ายังขายผลไม้อยู่ครับแม่ค้า นะครับมา ด้านตรงนี้จะเป็นสหกรณ์นะครับสหกรณ์ห้องสหกรณ์แต่วันนี้ปิดนะครับ เรามีป้ายบอกทางเข้าทางออก มีบริการขายน้ำดื่มนะครับโดยคุณป้าเกียรติ นะครับ เรามาถ่ายทำช่วงบ่ายนะครับร้านส้มตำก็หมดแล้วนี่ครับ อันนี้ก็ม.5 ครับนั่งพักเหนื่อยด้วยการเล่นเกม นะครับทักทายแฟนเพจหน่อยจ้า ครับ อันนี้เรากำลังถ่ายทำเพื่อ ให้ศิษย์เก่านะครับที่จบไปได้ชมนะครับนี่ก็คือบริเวณโรงอาหาร นะ นี่ก็ก้มหน้าก้มตาดูแต่โทรศัพท์กันครับ ไปติดตามด้านอาคารศิลปะต่อนะครับ อันนี้ก็น้องแป้งครับน้องแป้ง อกหักแล้วก็มานั่งในรอดอปีหนึ่งครับแต่งตัวยังไม่เรียบร้อย อันนี้น้องม.4 ครับ นี่ ก้มหน้าก้มตาครับ ครับอันนี้ก็คือด้าน อาคารศิลปะเราจะมีหอศิลป์นะครับ ทักษิณภิรมย์นะครับ นี่ครับตัดหญ้าตัดอะไรก็มีความสะอาดร่มรื่นนะครับ มีรูปปั้น ใครที่ชอบเรียนศิลปะก็ติดตาม เข้ามาดูได้นะครับ นี่ครับบริเวณ ห้องศิลปะนะครับ เป็นอาคารเรียน ก็จะมีคุณครูสันคุณครูฝนนะครับ ที่ทำหน้าที่สอนนะครับ <coughs> ครับด้านหลังก็มีการจัดสถานที่ให้นั่งพักผ่อน ครับ นี่มาติดตามชมครับสวนหย่อมเล็กๆของเราครับ ภาพฝาผนังเป็น นักศึกษาจากสถาบันราชภัฏครับมาวาดให้ครับสวยงามมากครับ ซึ่งมีศิษย์เก่าเรา มาวาดด้วยนะครับนี่ครับจากมหาลัยราชภัฏรุ่น 60 หมู่ 2นะครับเป็นผู้ นี่ครับทักทายแฟนเพจนะครับตอนนี้กำลังทำการ ถ่ายทำ YouTube นะครับ ครับนี่บรรยากาศสวนหย่อมครับเหมาะแก่การนั่งดื่มกาแฟนะครับช่วงเช้า นี่รูปปั้นช้าง ชมภาพตรงๆนะครับสวยงามมากนะครับ น้องนุ่นชั้นม.4 นะครับ นี่คุณครูวีรพลก็ควบคุมดูแลในเรื่องของการจัดสวน นะครับห้องน้ำก็ ทำการพัฒนาใหม่ก็สวยงามครับก็ฝากเพจเข้ามาติดตามชมและก็กดไลค์ให้ได้นะครับหรือ ท่านใดที่ว่างหรือศิษย์เก่าก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ <coughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทหารมากที่มาช่วยตัดหญ้านะครับและก็ ให้ความร่วมมือโดยลูกๆนักเรียนช่วยกันเก็บกวาดนะครับ <coughs> นะ อันนี้เป็นห้องกิจการนักเรียนนะครับห้องอุตสาหกรรมนะครับ ถังขยะ2ใบนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก รุ่นพี่เราซื้อมอบให้โรงเรียนนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นอาคารพละนะครับ โซนด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักคุณครูนะครับ ข้อไก่นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆของโรงเรียนนะครับ